กระต่ายน้อยหูยาวน่ารัก ชอบกินผักอยู่กลางทุ่งนา เจ้าเต่าต้วมเตี้ยมเดินมา เจ้าเต่าต้วมเตี้ยมเดินมา กระต่ายน้อยคอยท่ายื่นผักให้กิน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูพี่ปอนะคะ จะมีนิทานสนุกๆมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลย นิทานเรื่องขอบ้านสะอาดสะอาดคืนแม่ด้วยจ้ะ เรื่องโดยรัตนาคชนาถ ภาพโดยชนัญญากิจเจริญชัย เช้าวันเสาร์แม่กระต่ายต้องไปหาคุณยายกะทันหัน แม่จะกลับพรุ่งนี้บ่ายๆ ฝากพ่อดูแลลูกด้วยนะจ๊ะ สบายมากจ้ะ แม่ไม่ต้องห่วงนะ พ่อกระต่ายรับปาก ปุยปิงปันก็สัญญาว่าจะเชื่อฟังพ่ออย่างดี พ่อกระต่ายดูแลลูกๆอย่างดี ทั้งเวลากิน เวลาเล่น อาบน้ำ จนกระทั่งเข้านอน ตอนบ่ายวันอาทิตย์ แม่ก็กลับบ้าน พ่อกระต่ายและลูกๆดีใจ แม่กลับมาแล้ว คิดถึงแม่จัง ปันวิ่งเข้าไปกอดแม่ เมื่อแม่เห็นสภาพบ้านก็นิ่งอึ้ง แม่เก็บสัมภาระเสร็จแล้วก็ออกมาประกาศว่า แม่จะออกไปซื้อของสักพัก พ่อและลูกๆที่รักจ๋า ขอบ้านสะอาดสะอาดคืนให้แม่ด้วยนะจ๊ะ พ่อกระต่ายยิ้มแย่ๆ ขอโทษทีจ้ะแม่ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันทำความสะอาดให้เลยจ้า พ่อกระต่ายนำทีมลูกๆพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดครบมือ มาเริ่มทำความสะอาดกันเลย ทันทีที่พ่อพูดจบ ปุยปิงปันก็ลงมือทันที ปิงถูถู ปุยกวาดกวาด ปันปัดปัด หยุดก่อน พ่อตะโกน พ่อกระต่ายให้ลูกๆวางอุปกรณ์ เราควรช่วยกันเก็บของให้เข้าที่ก่อนนะ จากนั้นก็ปัดฝุ่นได้เลย เริ่มจากที่สูงไล่ลงมาข้างล่างแบบนี้นะ พ่อกระต่ายปัดให้ดูเป็นตัวอย่าง ส่วนปุยก็สอนปันเช็ดฝุ่นตามชั้นต่างๆ ต่อไปก็กวาดพื้นใช่ไหมคะพ่อ ปุยหยิบไม้กวาดเตรียมพร้อม ค่อยๆกวาดไล่ฝุ่นมากองรวมกัน แต่ปิงเผลอปัดไม้กวาดไปทลายกองฝุ่นกระจาย พ่อรีบเข้ามาก่อนที่จะเกิดสงครามกลางบ้าน และสอนปิงกวาดบ้าน ปันคอยเดินเอาที่โกยผงบริการพี่ๆ พวกเรามาถึงด่านสุดท้ายแล้วนะ พ่อชูไม้ถูพื้น เหมือนประกาศชัยชนะ ปิงจุ่มไม้ถูพื้นในถังน้ำ แล้ววิ่งวนไปทั่วห้อง พ่อปล่อยให้ปิงลองถูพื้นสักพัก ปิง หยุดถูก่อน แล้วดูพื้นห้องลูกสิ มีรอยเท้าปิงเต็มไปหมดเลย พ่อกระต่ายถูพื้นให้ดูเป็นตัวอย่าง เริ่มถูจากด้านที่ชิดผนังบ้าน แล้วเดินถอยหลังออกมาแบบนี้นะ เข้าใจแล้วครับ ปิงทำได้ ในที่สุด พ่อกระต่ายและลูกๆก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านจนเสร็จ ชัยโย บ้านสะอาดแล้ว พ่อและลูกๆดีใจ แล้วเสียงแม่ก็ดังขึ้น โอ้โห ได้บ้านสะอาดสะอาดกลับคืนมาแล้ว พ่อลูกเก่งมากๆจ้า แม่กระต่ายชูเค้กแครอทขนมหวานสุดโปรดของบ้านให้ดู แม่ขอพ่อลูกเนื้อตัวสะอาดสะอาดพร้อมกันที่โต๊ะอาหารด้วยนะจ๊ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยครับ ปุยปิงปันรีบวิ่งไปอาบน้ำโดยไม่รอพ่อเลย